รถปี 2024 เลขไมล์แค่ 20,000 กับ Corolla Cross คันนี้นะครับผมเป็นตัวไฮบริดนะ แล้วก็เป็นตัวแบบว่า ตัวไฮบริด GR Sport ครบจบครับผมลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะ ถ้าลูกค้าอยากได้นะ แต่ก่อนจะไปดูไปชม หรือว่าก่อนจะคลิกนะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนครับผม เดี๋ยววันนี้นะ ผมจะมา สอนดูรถมือ 2 วิธีการดูรถมือ 2 นะ ว่ามีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กับไมล์อะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูนี้ก่อนครับ ข้างหน้า ไฟหน้าเป็น LED แบบนี้นะ มี Daytime Running Light มาให้ มีแบบเซ็นเซอร์หน้าหลังครบจบเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอเปิดกระโปรงให้ดูก่อน นะ เดี๋ยวเปิดกระโปรงให้ดูก่อน นี่ เดี๋ยวเปิดกระโปรงให้ดูแล้วมาดูด้านในครับผมว่ารถคันนี้กิ๊บกิ๊บขนาดไหนนะ สวยๆขนาดไหน นี่ โอ้โห เป็นไง ห้องเครื่องชัดเจนเกือบหาไม่เจอเขาเอาซ่อนไว้ตรงนี้นี่เองนะ มาดูครับผม นี่ Corolla Cross 1.8 เป็นตัวไฮบริดครับผม แล้วก็ GR Sport มานะพี่นะ คันนี้ นี่ เป็นไงท่อแอร์ไม่มีรอยสนิม คันนี้ไม่มีจุดจมน้ำแน่นอนนะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีชนหนักรู้ได้ไงครับผม ฝากระโปรงไม่มีรอยไขรอยขันนะพี่ ฝากระโปรงไม่มีรอยไขรอยขัน นี่ กันความร้อนแบบยังสวยๆงามๆอยู่ พี่ เอาง่ายๆเลยรถคันนี้นะ รถปีเดียวเลขไมล์20,000พี่ รถปีเดียวเลขไมล์แค่20,000เท่านั้นครับ เวลาดูนะ ให้ดูน็อตทางซ้ายและขวานะพี่ มันจะมีสองฝั่งเนาะสำหรับฝากระโปรงหน้า นี่ซ้ายขวาครับผม ดูกันให้ดี ค่าสีจะเท่ากันนะ ค่าสีจะเท่ากันหมดครับผม แบตเตอรี่ยังเป็นเดิมๆจากโรงงานอยู่นะ นี่แบตลูกเล็กเอง นี่ แต่ถ้าอยากได้แบตใหม่นะ มาซื้อกับผมครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตให้ใหม่ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่เลย เปลี่ยนแบตใหม่ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นี่ไง เครื่องกิ๊บๆแบบนี้ หัวทงหัวเทียนนะ มี4หัวเทียนครับผม นี่ หัวเทียนก็จะเป็นแบบนี้ครับผมลูกค้า นี่นะ คันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเรียนเพราะว่ารถปีเดียวเอง นี่น้ำมันเครื่องดูตรงนี้ครับผม วิธีการเช็คนะ ดูว่าน้ำมันเครื่องสีดำหรือยัง คันนี้นะยังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้แต่ถ้าลูกค้ามาซื้อกับเราครับผม เดี๋ยวบัสเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีไม่คิดเงินเพิ่มนะพี่นะ ไม่คิดเงินเพิ่มเลย คันนี้เราขายแต่ราคาตัวรถนะ เป็นไงครับผม สวยๆแบบนี้ อันนี้เติมน้ำที่ปัดน้ำฝนนะ เติมน้ำที่ปัดน้ำฝน นี่เป็นไงครับผม สวยๆแบบนี้พี่ เดี๋ยวขอปิดกระโปรงรถแป๊บนึง แต่ก่อนปิดกระโปรงรถนะพี่ มาดูนี่ครับผม เม็ดมงเม็ดมาร์กชัดเจนนะ เต็มๆแบบนี้ทุกเม็ดเลยครับผม นะ เต็มๆแบบนี้ทุกเม็ดเลย ดูดิ รอยสีถลอกของการปิดกระโปรงรถนะ นิดเดียวเอง เหมือนเปิดไม่กี่ครั้งเอง เปิดประมาณ 4-5 ครั้งได้มั้งเนี่ย ดูดิ สวยๆแบบนี้ เต็มๆแบบนี้ทุกเม็ดครับผม นะ สวยไหม อยากได้ไหมพี่ วิธีการปิดกระโปรงรถนะ ไม่ต้องแบบว่าอาสูงขนาดนี้ ไม่ต้องเอาแค่นี้พอครับผม ประมาณคืบหนึ่งนะ เอามือออก นี่คืบแค่นี้พอ สวยๆ ปิดกิฟเรียบร้อย สวยพี่ อยากได้ไหมครับผม นี่ ไฟหน้าก็เป็น LED มาให้แบบนี้ นี่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ มีระบบเป็น LED Daytime Running Light เซ็นเซอร์รอบคันยางนะครับผมมาดูกับตัวยางกันบ้างดีกว่า ตัวยางนะเป็นยางของมิชลินครับผมอันดับหนึ่งของยางนะพี่นะยางมิชลินหน้ากว้างยางครับผม225ครับผม แก้ม50ครับผมขอบ18คันนี้ขอบ18ครับผมและก็ยางเป็นยางของปี24มิชลินยางปี24จ้ะพี่จ๋านี่ กล้องรอบกล้องมองข้างนะนี่กล้องติดกระจกมาให้กล้องรอบคันนั่นเองนะครับคันนี้ นี่เป็นไงมีไฟเลี้ยว มาให้ตรงกระจก ไปดูด้านในครับผม โอ้โหเปิดมาก็แบบนี้เลยพี่เบาะก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะดันเอาใช้ดันเอานะพี่นะเห็นไหม ดันเอาสวยๆแบบนี้ โอเคครับผมมาเดี๋ยวขอเปิดไฟก่อนนะปั๊บ ไฟก็แบบสว่างนะพี่นะ ไฟสว่างมากเลยนี่ตรงนี้โอเคไฟตรงไฟท้ายปิดได้เรียบร้อย นะพี่นะเดี๋ยวขอสตาร์ทก่อน คันนี้เป็นระบบ push start นะพี่ ใช้กดปุ่มนี้เป็น GR Sport ด้วยครับผมนี่ ตัว GR โลโก้ GR Sport ชัดเจนกดสตาร์ทเข้าไป กิฟเป็นไงตัวไฮบริดครับผมเครื่องเงียบกิฟเครื่องเงียบกิฟไม่ต้องห่วงเลยนะเครื่องเงียบๆแน่นๆแบบนี้ครับผมแอร์ปรับได้2ระดับนะปรับฝั่งถ้าแฟนนั่งอยู่หนาวเอ้ยร้อนร้อนก็ปรับลงให้สุดครับผมแต่ถ้าคนขับร้อนนะก็ปรับเพิ่มอุณหภูมิได้เพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิแอร์สองฝั่งอุณหภูมิไม่เท่ากันนะสามารถปรับได้นี่เป็นไงครับผมรถสวยๆแบบนี้นี่หน้าจอหน้าใจเขาระบบสัมผัสหมดนะพี่นะ เป็นระบบสัมผัสหมดเลยเห็นไหมนี่การกดเข้าดูแอป เขามีลูกเล่นอะไรบ้างนั้นในตัวรถคันนี้เขายังไม่ได้ลงโปรแกรมนะต้องต่อบลูทูธก่อนต่อบลูทูธได้ Android Auto USB วิทยุ VR ฟังเสียงร้องเพลงอะไรได้หมดเลยคันนี้มี Apple CarPlay มาให้ด้วยครับผมครบจบเลยพี่จ๋าครบจบนะจ๊ะเบาทรงเบราว์เซอร์รูปภาพ iPod ต่อได้หมดเลยพี่หรือว่ามองรถนะ360องศาก็ประมาณนี้เลยครับผมนี่กล้องรอบคันเห็นไหมพี่กล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันสวยไหมพี่สุดไหมครับผมเนี่ยสวยไหมครับคันนี้ผมจอดอยู่ข้างหน้านะรถติดอยู่นะจอดไม่ติดกันนะเขามีเซ็นเซอร์บอกหมดเลยปะ เนี่ย นี่มองตัวรถมองข้างลงข้างล่างช่วงล่างได้หมดเลย โคตรสวยนะพี่คันนี้ นี่ดูครับผมเดี๋ยวให้ดูฟังก์ชันลูกเล่นนะ เต็มหมดเลยนะลูกเล่นพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เสียงแตรดังแบบนี้ นี่ปิ๊บปิ๊บแบบนี้เลยนะครับผมแบบนี้เลยนะลูกค้าจ๋าแล้วก็มีที่แท่นชาร์จโทรศัพท์มาให้ครับผมแท่นชาร์จโทรศัพท์มาให้วางโทรศัพท์เข้าไปเลยนะเดี๋ยวเขาจะชาร์จเองอัตโนมัติครับผมเขาชาร์จเองอัตโนมัติมีระบบ EV กันลงกันลื่นมีไม่ครบจบเบรกก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ เบรกเป็นเบรกมือไฟฟ้านะเนี่ยงัดเอาใช้งัดแล้วดึงเอาใช้ดันลงเอาแล้วก็มีระบบเบรกโฮสมาให้นะถ้ารถติดไฟแดงนะลูกค้าแตะเบรกแค่ครั้งเดียวแล้วก็ปล่อยเบรกได้เลยนะรถก็จะหยุดอัตโนมัติแต่ถ้ามีรถคันข้างหน้าออกนะครับผมสมมติรถข้างหน้าเนี่ยคันน้ำเงินแบบนี้ยาริสเอทีฟคันนี้ครับผม ปี 2019 นะคันนู้นปี 2019 ผ่อนอยู่ประมาณ 5-6 พันกว่าบาท ถ้าเขาเดินหน้าไปใช่ไหมถ้าเขาเดินหน้าไปนะน้องก็จะร้องเตือนลูกค้าติดๆเขาจะบอกว่าคันข้างหน้าไปแล้วได้อ้ายอะไรประมาณนี้ครับผมนะนี่ฟังก์ชันเขาลูกเล่นเขาข้างในนะสวยแล้วก็เยอะมากๆเลยพี่ไหนดู นี่ต่ออินเทอร์เน็ตต่อเบราว์เซอร์ได้หมดเลยนะ USB Bluetooth ข้อมูลรถก็ดูตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องไปเข้าศูนย์แล้ว ไม่ต้องไปเข้าศูนย์แล้ว อัตราน้ำมันท่องเที่ยวนะ เนี่ย เรามีประวัติได้หมดเลย เราขับวันไหนกี่นาที เห็นไหมขับกี่นาทีเขาจะบอกหมดเลยใช้ความเร็วที่เท่าไหร่นะ กี่กิโลลิตรเขาจะแจ้งเราบอกหมดเลยนะพี่นะ นี่ โอเคครับผมไป การบันทึกไว้ล่าสุดนี่เป็นไงพี่ เนี่ย20 กิโลลิตร เริ่มต้นมาวันที่ 3 เดือน 2 โอเคสิ้นสุดวันนี้ การถ่ายทอดกำลังนี่มีเครื่องยนต์เป็นไง เขาบอกหมดเลย มอเตอร์แบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับผมนี่นะแบตเตอรี่มีแบตกี่เปอร์เซ็นต์แต่คันนี้เขาสามารถชาร์จแบตภายในตัวนะ นี่ชาร์จแบตภายในตัวได้เลย สวยไหมพี่สุดไหมครับ อยากได้ไหมพี่จ๋านะ อยากได้ไหมชอบไหมพี่ นี่เป็นไง บอกแล้วลูกเล่นฟังก์ชันเขาเยอะมากนะ ฟังก์ชันเขาเยอะมาก ระยะทางที่เหลือกี่กิโล 90 กิโล อ๋อ น้ำมันมีขีดเดียวผม น้ำมันเหลือขีดเดียวให้ต้องบอกเลย บอกกี่กิโลอะไรเงี้ย อ่ะ100 กิโล120เราตั้งได้ ความเร็วขีดจำกัดสูงสุดนะ การเข้ารับบริการในรอบถัดไปเห็นไหม นี่เลย ระยะเตือน 1,500 กิโลเมตร ก็จะบอกเวลาต่อ 4 สัปดาห์ต่อกิโลอะไรเงี้ยครับผม นะครับ ลูกค้า แล้วจะประมาณนี้ นี่ลูกเล่นกล้องรอบคันเห็นไหมเหมือนที่บอกครับผม นะ เหมือนที่บอกเลย
โปรดกล่าวคำสั่งหลังเสียงสัญญาณ
เป็นปุ่มเก่าคำสั่งใช้รถเปิด FM
โปรดลองอีกครั้ง
FM
กำลังเปลี่ยนเครื่องเล่นไปสู่ FM
เป็นไง เป็นไงครับผม เป็นไง สุดยอดไหมพี่ สุดยอดไหมครับ นะ สุดยอดเลยนะ นี่บังคับ ปรับคลื่นปรับอะไรก็ตรงนี้เลย นะ ปรับคลื่นปรับอะไรด้วยการกดปุ่มเอานะพี่นะ ง่ายๆแบบนี้ นี่ กดแช่ก็ให้เขาหาสัญญาณเอง แบบนี้เลยครับผม ประมาณนี้นะพี่ ชอบไหมครับคันนี้ลูกเล่นเยอะมาก เดี๋ยวจะมารีวิวจริงๆ ชุดใหญ่ๆอีกทีนะ ถ้าสนใจคันนี้ นะ โอเค เดี๋ยวขอดับรถก่อน ปิ๊ง ปิ๊ง ปิดไฟ ใส่กร แล้วเข้ามุ้งนอน ไม่ใช่แล้ว มา โอเคผม แบบนี้นะ คันนี้ Corolla Cross ตัวไฮบริดครับผม ก็จะประมาณนี้ สวยๆ ใสแบบนี้ ถ้าลูกค้าอยากได้รถสนใจคันนี้นะ โทรเข้ามาที่ 0915399888 หรือว่าอยากให้บาสรีวิวรถคันไหนรุ่นไหนนะพี่ นี่รถเรามีให้เลือกมากกว่า 500 คันครับผม นะ รถเรามีให้เลือกมากกว่า 500 คัน โอเคครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะพี่นะ โอเค สวัสดีครับ